จริงๆก็เป็นไปตามนั้นนะคะแต่ว่ามันเป็นเป็นช่วงก่อนที่ที่จะรู้เรื่องอะไรหลายๆอย่างก่อนวันที่เป็นข่าว <c oughs> ก็รู้สึกตกใจอะจริงๆถ้าทางฝั่งบ้านกลุ่มของทางฝั่งหนิงอะไม่ไม่ไม่ได้รับรู้อะไรเรื่องพวกนี้เพราะว่าเวลาเราเจอกันเราก็จะเจอกันเ,ออเราจะนัดกันทุกวันเกิดของของของคนใดคนหนึง่ง แล้วเวลาเจอก็คือเจอรวมๆกันเป็นเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะคะเหมือนก็เป็นการเทหากันกลุ่มใหญ่ๆไม่ไม่ได้แบบมาดังคุยจอดลึกแบบว่าเรื่องส่วนตัวของของใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าจะปฏิเสธว่าไม่รู้เรื่องราวอะไรของเพื่อนเลยคือก็มีม,มีรู้แต่มันเหมือนมันเป็นรู้แบบรู้ผิวๆอ่ะน่ะไม่ได้รู้ลงลงไปแบบในดีเทลคือเรา แล้วเป็นคนหนึ่งที่เวลาถ้าสมมติว่าเพื่อนทุกคนอนะเวลามาเล่าหรือมาพูดอะไรให้ฟังถ้าเขาไม่ได้เจาะดีเทลอะค่ะหนิงก็จะไม่ไม่ถามไม่ถามต่อเพราะหนิงเชื่อว่าถ้าถ้าใครอยากจะเล่าเขาก็จะเล่าเล่าเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะรู้บางเรื่องแค่ผิวๆแต่ก็ไม่ได้แบบแล้ยิ่งถ้าแบบใช่ว่าสองปีที่แล้วอ่ะมันเป็นช่วงที่ทุกคนก็รู้ดีหนิงเคยให้สัมภาษณ์พิทีแล้วว่าตัวหนิงเองหนิงก็ หน่วงกับชีวิตหนิงเอาเอาตัวเองแทบจะไม่รอดเหมือนกันนะหนิงก็เลยไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องว่าใครแบบเพื่อนจะมีเรื่องอะไรยังไงเพราะตัวเองก็ก็หนักพอสมควรเหมือนกันนะหนิงว่าก็คงเป็นอาการเหมือน<ม>เหมือนเพื่อนเพื่อนทุกคนแหละค่ะก็ได้คุยได้คุยกันครั้งสุดท้ายก็ก็วันวันที่อยู่ที่บ้านหนิงอะคะ่ะก็ได้คุยกันวันนั้นที่บ้านซึ่งซึ่งพอพอเป็นข่าวขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้ก็ทุกอย่างก็จะรู้ตามตามที่ ที่สื่อลงที่ก็ตามสื่อทุกเพจที่ลงเราก็นั่งดูตามทุกเพจที่ลงก็รู้พร้อมกันไงคืออย่างนี้ได้ปหะคะหนิงขออนุญาตว่าถ้าสมมติว่าเป็นเรื่องของของคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยหนิงขออนุญาตว่าหนิงหนิงขอไม่ไม่พูดถึงดีกว่าอันนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่ว่าหนิงหนิงจะปกป้องใครหรือไม่ปกป้องใครหนิงเข้าใจว่าเขาโดยเฉพาะผู้เสียหายอะเข้าใจมากมากว่าเขารู้สึกยังไง ก็ก็ยอมรับว่ามีโอกาสได้คุยแต่มันเป็นเรื่องของเขาเองแล้วซึ่งถ้าตัวผู้เสียหายเองไม่ได้สะดวกที่จะพูดเราให้หนิงอะออกมาพูดแทนมันมันไม่ใช่เรื่องของหนิงอะค่ะคือถ้าในส่วนของหนิงเองเนี่ยถ้าจะรู้สึกว่าเป็นห่วงในเรื่องอะไรเราก็แยกเรื่องเป็นเรื่องเรื่องนะคะหนิงก็ก็ห่วงในเรื่องของของหลานมากกว่าเห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆกแล้วก็เล่นกับลูกเรามาตั้งแต่เด็กเด็กอะไรเงี้ยไปเต้นไปอะไรด้วยกันอะไรเงี้ยหนิงกังวลในเรื่องของหลานมากกว่าก็ขอให้แบบเอาว่า ขอให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยใ,ให้หลานแล้วกันในส่วนเรื่องของของนานาเองเนี่ยเขาจะย,ยังไงก็ก็ต้องก็ต้องปล่อยให้มันเป็นเรื่องของนานาค่ะพอสําหรับตัวหนิงเองก็คงไ,<อ>ไม่ได้มีปัญหาอะไรแบบนั้นค่ะมันก็รู้สึกแบบใจหายไม่ได้หรอกเพราะว่าอันนี้มันปฏิเสธไม่ได้เลยคนรู้จักกันมาแบบสะยี่สิบปีอย่างเงี้ยมันมันก็มีความมีความรู้สึกว่าเออมันมันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงแต่พอเวลาเราเห็นอะไรแบบเนี้ยเราก็จะพยายามกลับมามอง ในหลายๆมุมว่าเออมันเกิดขึ้นเพราะอะไรทําไมมันถึงเป็นอย่างนี้มันมันเป็นบทเรียนหนึ่งที่ทําให้เราดูชีวิตคนอื่นแล้วก็เอาไว้เป็นบทเรียนว่าสอนลูกสอนหลานว่าโอเคเราต้องใช้ชีวิตยังไงไม่ให้ชีวิตมันแบบเกิดความผิดพลาดในแบบแรกเผืเอแต่ถามว่าก็ก็ขอให้เรื่องมันผ่านไปได้ด้วยดีนะคะทั้งทั้งตัวผู้เสียหายเองแล้วก็ขอให้มันมีทางออกที่ดีอะค่ะทั้งทั้งสองทางอะค่ะ